สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานี นะครับในวันนี้นะครับก็มาพบกับคุณครูอีกแล้วคุณครูกฤษณพลทองอุ่นและคุณครูปริษาสมบูรณ์นะครับในวันนี้นะครับคุณครูจะมาสอนเด็กๆนะครับในเรื่องของนิทานชาดกนะครับในเรื่องของนิทานชาดกจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปดูพร้อมกันเลยไปเลยครับ นะครับ ในวันนี้นะครับในวันนี้คุณครูนะครับจะพาเด็กๆนะครับไปทำความรู้จักกับชาดกนั่นเองนะครับชาดกที่มีชื่อว่า วรุณชาดกนะครับที่มีชื่อว่าวรุณชาดกนั่นเอง นะครับ ในวันนี้นะครับคุณครูก็ได้บันทึกคลิปวิดีโอนี้ไว้นะครับให้นักเรียนได้เรียนกันนะครับเพราะว่าคุณครูติดภารกิจนะครับมีประชุมนะครับทำให้คุณครูไม่สามารถที่จะมาสอนสดให้กับเด็กๆได้นะคุณครูจึงได้บันทึกคลิปการสอนนี้นะครับไว้ให้เด็กๆได้ชมนะครับว่าให้เด็กๆได้เรียนกันนะครับซึ่งในวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนนะครับในเนื้อหาของชาดก นะครับชาดกเป็นเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับอดีตชาติของพระพุทธเจ้าที่ให้คติธรรมนะครับในด้านต่างๆ ในวันนี้นะครับเราจะมาเรียนในเรื่องของวรุณชาดกนั่นเองนะครับวรุณชาดกนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับพระภิกษุรูปหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่าภิกษุ นะครับภิกษุกุดุมพิกบุตติสเถระนะครับอ่านอย่างนี้นะครับภิกษุกุดุมพิกบุตติสเถระนะครับซึ่งเป็นผู้ที่มีความเกียจคร้านนะครับแต่เมื่อเห็นพระภิกษุรูปอื่นบรรลุธรรมนะครับท่านก็อยากจะบรรลุธรรมบ้างจึงได้เร่งปฏิบัติธรรมไม่ยอมหลับไม่ยอมนอน ตกดึกคืนหนึ่งนะครับได้ยืนพิงกำแพงนะครับได้ยืนพิงกระดานแล้วท่านนะครับได้เผลอหลับไป พอรู้สึกตัวอีกทีหนึ่งนะครับพลิกตัวก็ล้มจนขาหักนะครับได้รับบาดเจ็บไป เมื่อพระพุทธเจ้านะครับทรงทราบจึงได้ตรัสเล่าวรุณชาดกไว้นะครับจึงได้ตรัสเล่า เรื่องของวรุณชาดกนี้นะครับเป็นคติสอนใจให้กับชาวพุทธนะครับได้ศึกษานะครับเราไปดูกันเลยนะครับว่าวรุณชาดกนี้นะฮะวรุณชาดกนี้ เกี่ยวข้องกับอะไร แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนอื่นที่เด็กๆจะได้ไปดูเรื่องของวรุณชาดกนั้นนะครับ เรามาช่วยกันตอบกันหน่อยนะเรามาตอบช่วยกันหน่อยนะครับ ในกิจกรรมที่มีชื่อว่าคิดช่วยกันนะครับ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปดูคำถามกันเลยว่าคุณครูถามอะไรเด็กๆบ้างนะครับ เพราะเหตุใดนะครับ เพราะเหตุใดพระพุทธเจ้าจึงตรัสเล่าเรื่องวรุณชาดก เพราะเหตุใดพระพุทธเจ้าจึงตรัสเล่าเรื่องวรุณชาดก คุณครูให้เวลาเด็กๆ5วินาทีนะครับสำหรับการตอบคำถามนี้ 5 4 3 2 1 นะครับ คุณครูจะเฉลยว่าเพราะพระพุทธเจ้านะครับต้องการให้ชาดกเรื่องวรุณชาดกนี้นะครับเป็นข้อคิดสอนใจนะครับ เป็นข้อคิดที่จะให้สาธุชน เป็นข้อคิดที่จะให้เด็กๆนะครับได้นำไปปฏิบัติใช้ปฏิบัติตามในชีวิตประจำวันนั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับคุณครูเตรียมนะครับ เตรียมเล่านิทานเรื่องนี้ไว้แล้ว ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยนะฮะเราไปดูกันเลย
ทั้งหมดนี่ก็เป็นบทเรียนของวันนี้ ใครมีอะไรสงสัยจะถามไหม ถ้าไม่มี วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อน วันนี้เป็นเวรของพวกเราต้องไปหาฟืนในป่า พวกเรารีบไปกันเถอะ จะได้รีบกลับมาก่อนฟ้ามืด เจ้าน่ะก็มากับพวกเราด้วย เดี๋ยวเราแยกย้ายกันตรงนี้นะ อีกสักชั่วยามเราค่อยมาเจอกัน
เฮ้ยเมื่อคืนหมาหอนทั้งคืนเลยอ่ะ นอนไม่ค่อยหลับเลย เอ๊ะ นี่มันต้นกุ่มแห้งนี่ ยืนต้นตายแล้วมั้งเนี่ย ต้นใหญ่ชะมัดเลย นึกอะไรดีๆออกแล้ว เดี๋ยวเรานอนเอาแรงใต้ต้นไม้นี่แหละ ใกล้ๆเวลาค่อยปีนขึ้นไปเก็บกิ่งไม้ก็แล้วกัน <laughs> ฉลาดจริงๆเลยเราเนี่ย
เอ้า เจ้าคนขี้เกียจนี่ เขาให้มาเก็บกิ่งไม้ไปทำฟืน ดันมาแอบหลับซะอีกแล้ว เฮ้ย ตื่นตื่นตื่น
อ้าว จะกลับกันแล้วเหรอ
รีบๆเก็บฟืนแล้วรีบตามมาล่ะ
โอ้ย ต้องปีนสินะ โอ๊ย ไม้ทิ่มตา
กลับกันมาแล้วหรือ เมื่อกลางวันมีผู้ใหญ่บ้านจากตำบลโน้นมานิมนต์พวกเราไปสวดมนต์พรุ่งนี้ เราต้องออกจากที่นี่แต่เช้า ยังไงพรุ่งนี้เช้าก็ให้คนหุงหาอาหารไว้ก่อนนะ จะได้ไม่ไปหิวกันกลางทาง พี่ พี่ รีบลุกไปก่อไฟหุงข้าวต้มก่อนเถอะ เดี๋ยวพวกเราจะไปไม่ทัน
เจ้าค่ะ เอ๊ะ นี่มันไม้สดนี่นา
พี่ สายแล้วนะ ยังไม่ก่อไฟอีกเหรอ
ก่อตั้งแต่เช้ามืดแล้วเจ้าค่ะ แต่ว่าไม่รู้ใครไปเอาไม้สดมากองรวมกับฟืน ตอนนั้นมันมืดๆ อีฉันก็ไม่ทันได้ดู ก็เลยจุดไฟยังไงก็ไม่ติดอยู่เนี่ยเจ้าค่ะ
นี่สายป่านนี้แล้วพวกเจ้ายังไม่ไปกันอีกหรือ คงจะไปไม่ทันแล้วล่ะขอรับ เมื่อวานเจ้าคนขี้เกียจไปหาฟืนกับพวกกระผม แล้วมันแอบไปนอนหลับ พอจวนเวลาจึงรีบขึ้นไปหักกิ่งไม้สด หอบเอามาโยนไว้บนฟืนที่พวกผมหามา คนต้มข้าวก่อไฟยังไงก็ไม่ติดสักที จนกระทั่งเช้าถึงเห็นว่าเป็นไม้สดนะขอรับ สิ่งที่ควรทำก็ไม่ทำ ไปทำไอ้สิ่งที่ไม่ควรทำ แบบนี้แหละจึงเดือดร้อนกันหมด
เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆเป็นยังไงกันบ้างหลังจากที่ดูเรื่องของวรุณชาดกกันจบแล้ววิชาสังคมเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าคุณครูนะคุณครูมีแบบฝึกทักษะมาให้เด็กๆได้ทำวันนี้นะครับเราจะทำในส่วนของ หน้าที่9นะครับหน้าที่9ไหนเด็กๆคนไหนเตรียมมาแล้วบ้างเด็กๆคนไหนเตรียมมาแล้วบ้างนะครับเปิดไปที่หน้าที่9เราจะทำในโซนสีฟ้านี้นะครับโซนนี้นะครับเราจะทำแบบฝึกหัดกันในโซนนี้นั่นเอง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะครับ คุณครูนะครับจะพาเด็กๆไปทำแบบฝึกหัดกันเลยนะ เมื่อเด็กๆนะครับกลับเข้ามา เมื่อเด็กๆมีหนังสือนะฮะเมื่อเด็กๆมีใบงานวิชาสังคมแล้วนะครับให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่9ได้เลยนะฮะหน้าที่9ใครทำยังไม่เสร็จหน้าที่1ถึงหน้าที่8นะครับให้ไปทำนะครับให้ไปทำ นะฮะ เราจะมาดูกันนะครับว่าแบบฝึกหัดหน้าที่9นี้นะครับเขาถามอะไรเราบ้างนะถามอะไรเราบ้าง จากภาพนะข้อที่1นะครับเขาถามว่า จากภาพนี้นะครับจากภาพนี้เป็นชาดกเรื่องใดนะครับจากภาพนี้เป็นชาดกเรื่องใด ไหนใครตอบคุณครูได้บ้างนะครับจากภาพเป็นชาดกเรื่องใด จากภาพนี้นะครับเป็นชาดกเรื่อง อะไรเรื่องอะไรเอ่ยนะเรื่อง วรุณ เด็กๆเขียนไปพร้อมกับคุณครูเลยนะครับเด็กๆเขียนไปพร้อมกับคุณครูเลย วรุณชาดกนั่นเอง นะครับข้อหนึ่งตอบวรุณชาดกนั่นเองนะฮะ ข้อที่2ล่ะครับคุณครูไหนข้อที่2เด็กๆเด็กๆตอบคุณครูว่ายังไงบ้างนะครับคุณครูจะฟังเสียงเด็กๆนะ ข้อที่2นะครับข้อคิดที่ได้จากชาดกเรื่องนี้คือ ข้อคิดที่ได้นะครับจากชาดกเรื่องนี้คืออะไรเอ่ย คืออะไรเอ่ย คือการทำนะ การทำ สิ่ง ที่ควรทำการทำสิ่งที่ควรทำนะครับ ก่อนและหลัง และ การไม่เกียจคร้าน นะครับ ถ้าเด็กๆไม่ทันนะครับให้กด stop คลิปไว้นะครับให้กด stop คลิปไว้แล้วก็ทำเสร็จก็ค่อยกดดูต่อไปนะฮะ ข้อที่3โจทย์ถามว่าจากชาดกเรื่องนี้ตัวละครใดที่นักเรียนไม่ชอบนะที่นักเรียนไม่ชอบสำหรับคุณครูนั้นคุณครูไม่ชอบชายหนุ่มผู้เกียจคร้านนั่นเองนะเขาชื่อว่าวรุณนะครับวรุณ เป็นศิษย์ผู้เกียจคร้าน และข้อ 4 เพราะเหตุใดจึงไม่ชอบ เพราะอะไรเอ่ย เพราะเขาสร้างความเดือดร้อน ไม่รอบคอบด้วย ไม่มีความรับผิดชอบด้วย นะครับและข้อสุดท้ายนักเรียนจะนำข้อคิดที่ได้จากชาดกเรื่องนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไรนะไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไร อาจจะเป็นการ นะครับ ทำการบ้านนะไม่ขี้เกียจนะครับ ทำการบ้านให้เสร็จ แล้วเด็กๆค่อยไปทำอย่างอื่น เพราะถ้าเราบอกว่า เดี๋ยวหนูมาทำนะคะหลังจากที่หนูดูการ์ตูนเสร็จ เด็กๆก็จะไม่ได้ทำนะครับดังนั้นให้เด็กๆทำการบ้านก่อนแล้วค่อยไปดูการ์ตูนแล้วค่อยไปเล่นนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับวิชาสังคมนะ คุณครูนะครับจะย่อหน้าจอให้เด็กๆนะครับแล้วให้เด็กๆเขียนลงไปตามคุณครูเลยหรือนักเรียนคนใดที่สามารถตอบเองได้นะก็ให้นักเรียนเขียนคำตอบของตัวเองลงไปเลยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับวิชาสังคมศึกษาก็จบลงไปแล้วและเราจะมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ